บัดนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ข้าพเจ้านายณัฐวุฒิ สงแก้ว ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระปสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักรวาลีสุอัตตะคันชันโตเทวตาสัตตัมมังมุนิราชสาสุนันตุสกโมคทังสักเคกาเมจารุปิคิคิริสิกขต คารตเตจันตริคิวิมานีติปิรเทยคาเมตลุวนาคังอาเนเคยวัตุอิเชเตภุมาจยันตุเทวาสรตระวิสเมยคาคันทปะทะนาคาติสันตาสันติเกยมุนิรวะละวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโรยัมปตันตาธัมมสวนากาโรยัมปตันตาธัมมสวนากาโรยัมปตันตา สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหนตุสัพพทา เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวังเมสุขังเอกังสมัยังภะคะวาสักเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมาวันนิมหาตาภิกขุสังขีนัสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปวะระเตหิทัสสะหิจาโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาหุติภะคะวันตัง ทัสสนายภิกขุสังฆังจาตะโขจตุนังสุตาวะสกาอิกานังเทวานังเอตัตถาโหสิอายังโค ภะคะวาสักเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมาวันนิมหาตาภิกขุสังขีนัสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปวะระเต เตหิทัสสะหิจโลกตาตุเยเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาวุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆังจะยานุนะมยปิเยนะภควาเตนุปสังขมายมะอุปสังขมินตวาภควโตสันติเก สันติเกปัญเจกะกาถาบาสายามาติอัตโคตาเทวตาสยตาปีนามะปะระวาปุริโสสัมมสิตังวาปะหังปัสสาเดยะปัสสาริตังวาปะหังสมิสยะเอวะเมวะสุตาวาสีสุเตเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปตุนะหัสสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเตตวาเอกมันตังอันตังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอปาสิ มหาสมัยโย วานัสมิงเทวกายาสมคตากาอาตมาอิมัง ธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราสิตาสังกังติอัตโกอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอปาสิ ตาลปิกโวสมันตหังสุจิตตาอัตโนอุสุมกามะกังสุสารติวเนตานิคะ เอตวาอิดาริยานิลักขันติปฏิตาติ อัตโกอปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอปาสิเสตวะคิรักเสตวะปริกังยิตาขิตังโวหาจามะเมชาจะเตจารันติสุตาวิมาลาจักุมา จักขุมาตาสุตันตสุสุนาคติอัตโกอปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอปาสิ เยเกจิพุทธังสานังคตาเสนาเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายามนุสังเตหังเทวกายา กายังอภิ ปาลิปุเรสันติเตอัตโขภควาภิกขุอมันเตเสเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกตาตุสุเทวตาสันติปฏิตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆังจะเยปิเตภิกขเวกาหิสุวติตามันทานังอารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะระมะเยวะเทวตาสันติปฏิตาอิสุสยตาปิมยัง เอตนะหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนาคตามัตตานังอารันโต สัมมาสัมพุทธัง สัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะระมะเยวะเทวตาสันติปฏิตา ภาวิสันติสยตาปิมยังเอตนะหิอาจิงกิสัมมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรตาปาสิสามิติเอวังปันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสโสภควา เอตถาโวจา สีโลกัมมานุกันสามิยันทปุมาจะทัสสิตาเยเจเตกิริคัปพลังปยิตันตาสมาคิตาปุถุสหาวาสลีนาโลมาอังสาปิสัมปูนาอุณาธรรมนาสาสุตาวิปัสสนมะนาวิลา เป็นโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิรวัตเวตตวามันตาอิสาระสาวกิสัสเนรเตเตวะกายาปิกันตาเตเตวิจานาตาปิกโวเตยาปามะกาลุงสตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุละหุญาณังอมนุสานะทัสนา นังอเปเกสตามาทังกุสาสังอตาสัตลิงเอตัง เอเกสาสานังอมาสุนุสานามันตังโสอเปเกนะนันตตมังตังกุทิสาสปาภุชาอาวุตัมจาสัพพังอภิญญายาวาวกิตวานะจักขุมา ตาตัวมันตายสัทธาสาวเกสัสเนระเตเรวกายาปิกันตาเตวิจนาตาปิกโว เยโวอังกิตายิสามิคีราหิอนุปุปโสจตสังสายักวะยักขาภุมากปิวัตวา อิติมันโตสติมันโตวานะวันโตยสันติโนโมตมานาปิกามุปิกุนังสามิติงวานัง สัสสะสะอิมะวะตาปยักขานานันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวานะวันโตยสันติโนโมตมานาปิกามุปิกุนังสามิติงวานังสตาคีราติสาสายขานานันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวานะวันโตยสันติโนโมตมานาปิกามุปิกุนังสามิติงวานัง อิเจเตโสภะสสะอาสายขานานันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวานะวันโตยสันติโนโมตมานาปิกามุปิกุนังสามิติงวานัง เวสามิตาปัญจสตายขานานันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวานะวันโตยสันติโนโมตมานาปิกามุปิกุนังสามิติงวานังกุมปิโรราสขางอิโกเวปุณสานิเวสนังปิญโยนัง สัตตสาสังยขานังปหิรุปัสสติกุมปิโรราสขางอิโกโสปกาสมิติงวานัง บุริมัจจติสังอาสาตตาลโตปัสสติกันทปานังอธิปติบาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะปาวินทานามามันปะลาอิติมันโตสติมันโตวันนะวันโตยสันติโนโมตมานาปิกามุปิกุนังสามิติงวานัง ตากินังจติสังอาสาวิโรโหตปัสสติคุมปันตานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาสิปุตตาปิตัสสะปาโวอินทานามามันปะลา อิติมันโตสติมันโตวันนะวันโตยสันติโนโมทมานาวิกามุปิกุนังสามิติงวานังปัจฉิมัจจติสังราชาวิรูปโคปสังสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะปาโวอินทนามามันปะลาอิติมันโตสติมันโตวันนะวันโตยสันติโนโมทมานาปิกามุปิกุนังสามิติงวานังอุตรังจติสังราชากุเวโรตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะปาโวอินทนามามันปะลาอิติมันโตสติมันโตวันนะวันโตยสันติโนโมทมานาปิกามุปิกุนังสามิติงวานังปุริมัติ สังตตาระโตตะขิเนนะวิรุกโก ปัสสิเมนะวิรุปโคกุเวโรตานังทิสังจตารโรเตมหาราชายสมันตาจตุโร เทสาตถะละมนาทังสุวะเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาโควัจจานิกาหสตามายากุเวตุเวเตตุกิปุจวิปุโตสหจันทนุกามเสโตจะกินุมันตุนิมันตุจะปานาโตอปามันโยจะเทวสุโตจะมัตตาริ ลีจิตตเสโนจะคันธโปนะโหราชาชโนสปา อาคูปัญจสิโขเจวะติมบาลุสุริยวัสสะสาอิเตจันเยจราชาโลกันตปาสหราชุพิโมวันโมตมานาภิกมุปิกุณังสามิติงวานังอัตโกนาปาสามนาคาวิสลาสาตสกากัมปลัสสัตลา อาคูปายาคาสายาติปิยามุนาตตาลตาจาอาคูนาคาเมียสันสิโนเอละวันโนมหาลานาโค โสภกาสามิติงวานังเยนาคาราเชสหสาตันติทิปาปิจาปะคิวิสุตาจักโกเวหายาสาตะ เตวนามัชฌปตาจิตาลาสุปนายิติ เตสนามังอปยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุโตสานาสนายิวาจายิอุปาวะหายันตานาคาสุปันนาสารมะตังสุมุตังคิตาวสิละอัปเตนะสมุตังอสุราสิตาปาตโรวะสะวะเสเตอิเตมันโต ยาสันสิโนกาลกันสมาปีสมาหาสุราตนะเวคสาเวปจิติสุจิติจะ ปะหานาโตนะมุจิสหสตัมจะปาลิปุตานังสเปเวโรจนามกาสันไนยิตวา วลิงเสนังลาหุปันทมูคามุงสมาโยธานิปันทันเตภิกุนังสมิติงวานัง อาโปจเตวาปตวีเต จะเตโชวายโยตตากมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสะชาเมตตาการุณากายิกาคุเทวายสันติโนทัสสะเตทัสสะตากายาสเปดนาตวนิโนยเตมันโตสเตมันโตวานาวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงภิกุณังสามิติงวานังเวตุจเตวาสหริจาอาสมาจตุเวยมาจันตโสปนิสาเทวาจันตมาคูบุรคิตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมาคูบุรคิตานักกันตานิปุรคิตวาโคมันทวะลาหากาวาโสนังวัสโวเสโตสักโกปะกาปุรินทโต ทัสสะเตทัสสะตากายาสเปนานาตวานิโนอิทิมันโตสเตมันโตวานาวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุงภิกุณังสามิติงวานังอัตโคสหปุเทวาสลามัคคีสิกาลิวะอติยกาจะโลชาจาอุมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสาตมาจะอจุตาจะหาเนชกาสุเลยยะลุจิระอาคูอาคูวัสวะเนสิโน ทัสสะเตทัสสะตากายาสเปนานาตวานิโนอิเตมันโตสเตมันโตวานาวันโต ยาสันติโนโมทามานา อภิกามุงภิกุณังสามิติงวานังสามนามาสมนามานุสามนุสุตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมนุปตุสิกาตะคูอาลโยเทวาเยจาลุยตมสิโนปะละคามาปะละคาอาคูเทวายสันสิโนทัสสะติสัตตา ตากายาสเปนานันตเวนิโนอิติมันโตสติมันโตวานามันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุภิกุณังสามิติงวานังสุขากาลุมาอรุณาคูเวกานาสาสาโหตาตาคังอาปามุขาอาคูเทวะวิจักนาสตามันตา ลักขชามิสกายายสิโนทนายัง อากาปชุโนโยติสาภิวัสสติทัสสติทัสสตากายาสปีนันนันตวันนิโนอิเตมันโตสติมันโตวันนะวันโตยสันติโนมุตตมานาภิกามุปิกุณาสมิติวนังกิมิยาตุสิตายามังกตากาจยสิโนสัพพิตกาลามเสตาโสตินามาจาสวานิมาลติโนอาคูอัตคูปานานิมิตาทัสสเตทัสสตากายาสปีนันนันตวันนิโนอิเตมันโตสติมันโต ปนาวันโตยาสันติโนโมทามานาภิกามุปิโกนังสามิติงวานังสัพเพเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวานิโนนามันวะเยนังอาคันสงเยจันเยตะสติสัทธาปะหุตาสาติมังคีลังโอกานินะมานะสวังอัตตะเกโมคตลังนาคังจันทวะอาสิตาติตัง สุปมาปรมัตโตยาปุตตาสิตามาโตสังหจันสันนังกุมารโรติโสเจ้าโชปะกาสมิติงวานังสาสัมปมาโลกานังมหาปมะปิติถาติอุปา อุปปันโนสุติมันโตพิมสัมมกายา โยยสันสิโสตัสสะ กาอิสราหาโกปันเจกาวสวัติโนเตสัญจามัจจิโตอาคามหาลิโตบาริวาริโตเตจะสเปอภิกันเตสินเตเตเวสปมะเกมานาเสนาปิกามิปัจจากังหัสสะมันทิยังเฮ เอตาคนาตาปันตตานาเคนะปันตมาตุโวสมันตาปริวาเรตามะโวมุจิตาโคจินังอิเตตตามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตาลมหัจจาสนังสลังกตวานะเประวังยตาปาวุสโคเมโคทนายันโตสาวิจุโคตตาโสปัจจุตวัติปังกุโตอาสายังวัสเสตัจจาสัพพังอภิญญายะภาวะคิตวาจักขุมาตโตอมันตหิสตาสาวเกสาสเนรเตมานาเสนาปิกตาเตวิจานาตาปิกโว เตจาปามะกาลุงสุตวาพุทธศาสนานังสัสสาตันสนังวิตาคา ราเคหิวิป ปกามุงเค เมสังโลมาติชยุง สเปวิชิตาสังขมาพายาติตาอายสันสิโนโมตันติสาปุเตหิสาวเกเตชะเนสุตาเต